เอาออม
สวัสดีค่ะท่าน
อืม ข้าเริ่มจะหมดความอดทนกับนางแล้ว ถ้ามันไม่ดีขึ้น ข้าจะตัดหางปล่อยวัด ไม่สน
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะขอยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมช่องเดินป่าหน้าเปด้วยนะคะแม่แม่วันนี้ออกมาเข้าป่านะมาคนเดียวเหมือนเดิมเลยแต่ว่าวันนี้ออมเนี่ย ไม่ได้มีนัดอะไรเลยแต่ว่า <laughs> เว้ย พูดแต่เยอะละ เอ่อคือวันนี้ไม่มีนัดไม่มีอะไรเนาะ กำลังจะเดินกลับจาก เอาของป่า มาให้คนป่าโอ้ย <laughs> เอาของเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเอาของป่ามาให้คนกินไม่ใช่เอาของกินมาให้คนป่านะคะทุกคน ก็เลยจะกลับและจะเดินทางกลับแล้วแต่ว่าอยากเปิดคลิปเพื่อที่ว่า ระหว่างทางจะได้เดินกลับอย่างปลอดภัยนะมีแม่แม่ เอฟ ซี คอยเป็นหูเป็นตาให้เนาะเพราะว่าที่เนี่ยมีเสือ มีเสือสมิงนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนว่าที่เนี่ย คือออมก็ระแวงนะ จริงๆก็ไม่อยากเสี่ยงพี่ๆแต่ว่าทางกลับมันอันตรายจริงๆออมกั้นใจมามากเลยอยากเอาของกินมาให้คนป่าเนาะมันอาจจะเสี่ยงอันตรายแต่ออมก็ ก็อยากอยากจะเอาของมาให้เขาเนาะพี่ๆและอีกอย่างเราทำคลิปเราก็อยากจะเดินทางมาหลายคนก็คอมเมนต์มาว่า พ่อปู่ได้เตือนแล้วถ้าลุงเท้าก็เตือนชีปะขาวก็เตือนก็ยังจะมาเดินป่าทุกคนถ้าดูคลิปชมคลิปดีๆเนี่ยท่านไม่ได้เตือนว่าอย่าเข้าป่านะทุกคนท่านเตือนแค่ว่า ระวังเท่านั้นนะท่านเตือนแค่ว่าระวังเวลาเดินป่า ให้ระวังแล้วก็ ท่านท่านก็บอกนะถ้ามาเดินท่านก็จะดูแลจะป้องกันจะคุ้มครองเราแต่ทีเนี้ยทุกคนอยากให้เข้าใจว่าอ่าออมเนี่ยสร้างรายได้มาจากการทำ YouTube เดินป่านะพี่ๆก็เลยต้องเดินป่าเนาะถ้าไม่ถ่ายคลิปเดินป่าเนี่ยถ้าไปถ่ายที่อื่นคนไม่ดูเลยทุกคนได้เงินไม่ถึงหนึ่งเหรียญเลยจริงๆต่อคลิปนะมัน มันมันไม่ได้จริงๆนะทุกคนแต่ถ้ามาก็ต้องมากับเมื่อกับเพื่อนใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยเนี่ย มากับเพื่อนคนดูก็น้อย คนดูก็น้อยนะมาคนเดียวเนี่ยมันท้าทายดีแต่ว่า จะพยายามที่สุดสุดความสามารถสัญญากับพี่ เอฟ ซี ว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะทุกคนออมต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถเลิกเดินป่าได้ต้องพูดอย่างนี้นะออมไม่สามารถเลิกเดินป่าได้จริงๆแต่ก็จะพยายามหาเพื่อนหาฝูงมาเดิน เนาะ อยากให้ออมเข้าใจนะขอแค่แม่แม่ เอฟ ซี อวยพรให้เข้าป่าปลอดภัยก็พอแล้วเนาะอย่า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 ดราม่าเลยนะทุกคนมันอาจจะเป็นผู้หญิงคนเดียวก็จริงแต่ว่าออมก็พยายามทำตามที่พี่ เอฟ ซี แนะนำไม่ว่าจะเป็นระเบิดปิงปองมีดอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าออมก็สรรหามาอยู่นะตอนนี้ก็เต็มกระเป๋าไปหมดแล้วจนแบกกลับไม่หมดแล้วนะเนี่ยจนไอ ของที่ใช้มีดเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่หรอกทุกคน เพราะว่ามันก็ เดินเฉยๆเนาะ ก็เอาไว้ติดตัวข้างกระเป๋านะทุกคน ไม่ได้เอาไว้ไกล นี่หยิบออกมาได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวยังไงแล้วจะเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวออมเนี่ยจะเดินกลับละ นู่นออม เสียงต้นไม้ เดี๋ยวออมจะเดินลงไปข้างล่าง เดินกลับ จนถึงสิ้นสุดปลายทางแล้วออมจะปิดคลิปไว้เนาะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้เราขากลับเราไม่เจออะไรออมก็จะไม่ลงนะ จะลงเฉพาะที่มีเหตุการณ์อะไรเป็น เป็น เป็นขั้นเป็นตอนไปเนาะ ทำคลิปให้มีเนื้อหาสาระเนาะ ถึงสาระจะน้อยก็ช่วยดูกันหน่อยนะทุกคน ฝาก เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ที่สำคัญนะคะ ใครไม่กดข้ามโฆษณาถือว่าเป็นการ support มากๆเลย ใครไม่สะดวกไม่ไม่เป็นไรสามารถกดข้ามได้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันค่ะ ไป ตอนแรกคิดว่ามาแล้วจะไม่เจอน้องคนป่านะคะทุกคน ก็ได้เจอแล้วก็เอา ของกินให้น้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้ เป็นข้าวเหนียวไก่สองห่อนะ เราไปตลาดมาเมื่อเช้าเนาะ พอดีไปเห็นอะไรแบบนี้จะชอบนึกถึงคนในป่ามากเลย มันกินง่ายเนาะ ไม่ต้องแบบเป็นกงเป็นกล่องอะ มันเป็นห่อเลยค่ะทุกคน กินง่าย ก็ จริงๆแล้วเนี่ยอ๋อมไม่ได้เปิดรับบริจาคแต่อย่างใดนะพี่ๆ อ่า คนที่บอกว่าจะฝากอะไรมาให้คนป่าสารพัดสารเพเนี่ยอ๋อมไม่ขอรับนะ เพราะว่า อ๋อมกลัวมันจะเน่าเสียนะพี่ๆเนาะ กลัวจะเน่าเสียด้วย อ่า ส่วนมากจะเป็นแม่ตุ๊กจะฝากมาบ่อยมากๆ หนูก็เกรงใจมากเลย บางคนก็ได้ที่อยู่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ฝากมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรืออะไรเงี้ย หนูเกรงใจนะ หนูเกรงใจเพราะว่า ส่วนตัวหนูเองเนี่ยก็ ก็ไม่ได้มาหาคนป่าบ่อยขนาดนั้นเนาะ แบบไม่ได้มา เอานั่นเอานี่ให้คนอื่นบ่อยขนาดนั้นเนาะ ก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าส่งมาปุ๊บเนี่ยเหมือนอีกวันถัดไปอ๋อมต้องมาเข้าป่าเลยเพื่อเอามาให้อย่างเงี้ย อ๋อมก็เลยคิดว่าแม่แม่ เอฟ ซี เก็บไว้ดีกว่า ไม่เป็นไร อ๋อม มีกล้วยม้วน บางทีวันไหนมีตลาดก็ซื้อให้คนป่าอยู่แล้วเนาะ อ๋อมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ ไม่ต้อง อะไรมากมายเนาะ ก็ขอบคุณแทน คนในป่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าด้วยเนาะ บางทีเนี่ยพวกคนพวกอื่นพวกทุกๆคนก็ได้บุญจากพี่พี เอฟ ซี ทั้งนั้นเลย อ๋อมเป็นแค่สะพานบุญเนาะให้เฉยๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินเรื่อยๆเลยนะ มันไม่แน่ใจว่ามันเป็นป่าดิบชื้นหรือเป็นป่าไผ่นะลูกมัน มันเป็นป่าไผ่ที่มีลำธารแล้วก็ ต้นไผ่อะจะเยอะเยอะแล้วก็ใหญ่กว่า กว่าตรง ที่เราเคยไป ห้างของพี่แฝดที่ว่าเป็นดงไผ่หมดเลยแห้งหมดเลยที่ว่า น่าหาเห็ดเนาะที่ที่อ๋อมเคยบอกว่ามัน มันมองเห็นกันง่ายเวลาเดินอ่ะมันเป็นป่าเรียบแล้วก็เดินง่ายนะทุกคนแล้วก็จะเป็นแพะไอ้ไผ่หน่อเล็กๆแต่อันเนี้ยจะเป็นกอใหญ่ๆแล้วก็ใบไผ่จะใหญ่มากๆเลยทุกคน เนี่ยเป็นใบไผ่อย่างเงี้ยเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย เนี่ยอลังการมาก
ไปไหนเด้อ
อุ๊ย
ข้าเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้นำพงษ์ ผู้นำพงษ์นะทุกคน
ครับผม
สวัสดีค่ะท่าน
อืม
อ้าวทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้คะวันนี้หนูอุตส่าห์มาป่าที่ใหม่แล้วยังมาเจอท่านอีก
ข้าไปแล้วทุกที่ที่อยากไป
<laughs> อ๋อค่ะ
ข้า ออกมาหา ภรรยาของข้าออกมาไม่บอกไม่กล่าว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนั่งก่อนก็ได้ค่ะท่านมีอะไรจะคุยกับหนูยาวไหมคะ พอดีวันนี้หนูก็ไม่ได้รีบสักเท่าไหร่หรือว่าท่านมี
อืม ก็เรื่องขององครักษ์สมหมายนั่นแหละ
อ๋อเรื่ององครักษ์สมหมาย
แล้วเจ้าเจอภรรยาข้าบ้างไหม
อ๋อเจอไปเมื่อวานเมื่อวานค่ะท่าน
ตรงไหนล่ะ
อยู่ข้างหลังนู่นนะคะ
ด้านหลังนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
นางมาทำอะไร
เหมือนมาแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อน
เราจะปรับความเข้าใจกับนางนี่แหละ
ปรับความเข้าใจกับนาง
อืม
อ๋อ ค่ะท่าน ก็ หนูเห็นเขาก็ร้องไห้แล้วก็พูด ก็พูดว่า อยากมีลูกนั่นแหละค่ะก็แบบเดิม
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะก็
ที่ข้าพูดให้นางฟังไป นางไม่คิดบางเลยหรือไง เหตุผลข้าก็บอกไปแล้ว ถึงเวลาข้าจะทำให้เอง ทำไมนางดูลูกผีลูกตน อยากจะมีแต่ลูก ข้าเริ่มจะหมดความอดทนกับนางแล้ว ถ้ามันไม่ดีขึ้น ข้าจะตัดหางปล่อยวัด ไม่สนใจใยดี อยากมีลูก เธอไม่มีคนอื่นใดเลย ข้าเริ่มจะโมโหทุกคนทุกวันแล้ว
ค่ะ แต่ว่าก็ ตอนเนี้ยท่านทำใจไว้บ้างก็ดีนะคะท่านเผื่ออนาคตข้างหน้าต้องเสียใจทีหลังเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจมากเนาะ ท่านจะได้ดูแลประชาชนของท่านเป็นอย่างดีจะได้ไม่ต้องมาคิดมากในเรื่อง ส่วนตัว
อืม
ค่ะท่านแล้วเรื่อง อ่า ลุงสมหมาย
อืมที่ข้าจะมาบอกเจ้า
น่าจะเข้าไปปรึกษาท่าน
<coughs> อืมก็ ข้าก็รับเรื่องหมดแล้วแหละ ที่เจ้า องครักษ์สมหมาย ได้คุยแล้วก็ ขออะไรไว้นะ สิ่งที่ลุงสมหมายบอกข้า ที่อยากจะออกมาดูแลเจ้า เป็นองครักษ์คอยปกป้องเจ้า มันก็เป็นเรื่องดี ที่ องครักษ์สมหมายคิดแบบนั้น แต่ เอาเป็นว่า ข้า อนุญาต นะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แต่ เป็นเวลา
ใช่
ข้าไม่ได้ให้เจ้าสมหมาย ออกมาอยู่ ทั้งวัน หรือทุกๆวัน ข้า ให้เจ้าสมหมาย ออกมา ช่วง เช้า
ใช่ค่ะปกติหนูก็เดินป่าช่วงเช้า
แล้วก็ช่วงที่จำเป็น
ได้ค่ะ
ที่เกิดเรื่องจริงๆ ช่วงเย็นให้เจ้าองครักษ์ กลับเมืองลับแลทุกวัน เข้าใจไหม แต่ข้าก็ได้บอกกับ
ค่ะ
สมหมายไว้แล้วแหละ ว่าเขาตกลงจะเป็นแบบนี้ แต่ข้าก็เลยอยากจะบอกเจ้า อีกครั้ง จะได้รับรู้ ด้วยกัน พอดูแล้ว เจ้าก็จะมีศัตรู เยอะไม่เบา
น่าจะใช่ค่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ ศัตรูของหนูหรอกค่ะ เพียงแค่ คนป่า เขาไม่ได้มีการศึกษาเขาไม่มีความแยกแยะค่ะท่าน
อืม
เขาจึงไม่เลือกหน้าที่จะทำร้าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่
ที่บอกว่าการศึกษา คือความรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมข้าไม่เข้าใจเฉยๆ
การศึกษาก็คือความรู้ค่ะการศึกษาก็คือ การที่เราถูกสั่งสอน โดยมาจาก บิดามารดาพ่อแม่หรือว่าครู ครูก็คือคนที่สั่งสอนเราอีกทีรองมาจากพ่อกับแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกค่ะที่คนในป่าเขาจะทำร้ายคนไปทั่วไม่ว่าจะเป็นคนดีคนร้ายเขาก็แยกแยะไม่ออก
อืม
อาจจะขึ้นอยู่ที่สัจธรรม ด้วย เขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจศาสนาอะไรเขาเลยไม่รู้จักความดีความชั่วค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะท่าน
ดีแล้ว ดีได้ดี ถ้าเจ้าเจอภรรยาข้าอีกครั้ง ฝากด้วย บอกนาง จะกลับดีๆ หรือจะให้ข้า เอาคนมาลากไป ข้าเริ่มจะ หมดความอดทนกับนางแล้ว
ก็ท่านลอง ลองตามหานางดูค่ะท่านลอง ลองปรับความเข้าใจพูดคุยกันดู
ตอนนี้ เรื่องของข้าเนี่ยชาวบ้านในหมู่บ้านลับแลนินทากันทั่ว ว่าข้าเปลี่ยนไป ข้าดูแปลกๆข้าไม่อยากให้ชื่อเสียงข้าเสื่อมเสีย ถ้าเจ้าเจอบอกนางด้วย อย่าให้ข้าต้องออกมาลากนางกลับไป
ได้เลยค่ะ
ข้าไปก่อน ไปพบกันไหมน้องออมที่ข้าพูดไว้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่ององครักษ์สมหมาย เจ้า ดูแลตัวเอง ดีๆ ให้สมหมาย คอยช่วยเหลือเจ้า เข้าใจไหม
ได้ค่ะท่าน
ข้าไปละ
ทุกคนจากคลิปที่แล้วเนี่ยอ๋อมได้ไปเจอกับ ภรรยาของผู้นำพงเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่า ผู้นำพงก็ออกตามหาเมียอยู่นะเออ จะเป็นอย่างกันเนาะสู ไม่รู้เป็นอะไรกันนะก็ มันเริ่มเยอะวุ่นวายเข้ามาทุกทีแล้วเนาะหลายคนก็บอกว่าอย่าเข้าไปวุ่นวายกับคนลับแลเลยจริงๆแล้วเราไม่ได้เข้าไปนะทุกคนเขาออกมานะเราไม่ได้เข้าไปนะนี่มันป่าของเรานะทุกคนเป็นป่าของเมืองประเทศไทยนะ แล้วเขาออกมาเองแล้วเขาก็มาเล่าความทุกข์อะไรให้เราฟังเนาะเราก็รับฟังด้วยความ ความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนาะมันมันทอดทิ้งกันไม่ได้นะพี่ๆเออ เราไม่ได้แบบว่านี่หรอกทุกคนเพียงแค่ แค่แปลกใจว่าเอ้ยทำไมมันเรื่องมันช่าง ยาวขนาดนี้นะ หลายคนก็คงสงสัยว่า แล้วทำไมเขาไม่ไปจัดการกันเองทุกคนเขาจัดการกันเองแล้วล่ะแต่ว่า คือมันแก้ไขปัญหาทั้งคู่ไม่ได้มันก็เลยเกิดการที่ต้องเอาคนนั้นคนนี้ไปช่วย คนนั้นคนนี้เป็นหูเป็นตาให้อย่างนั้นอย่างนี้นะเออ แต่ก็ช่างเถอะทุกคนแต่เขาก็เจอเขาก็คุยกันเองให้เขาไปคุยกัน ก็ ผู้นำพงก็ พอรู้เรื่องราวภรรยาของตัวเองมา เยอะพอสมควรแล้ว แล้วอ๋อมก็คิดว่า เดี๋ยวอีกไม่นานแหละ เขาก็ ความจริงปรากฏแต่สุดท้ายก็ อาจจะเป็นอย่างที่ทุกคนคิดไว้ก็ได้เนาะ เออ ก็ไม่เป็นไร โอ๊ย ผมก็เดินไปเจอเมียเขาอยู่นะก่อนที่อ๋อมจะ อืม ช่างเถอะทุกคนโอ้โอ้ตายตาย ก็ยังไงแล้วคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ มีทั้ง ข้อดีข้อเสีย เนาะ ข้อดีก็คือ ท่านผู้นำพงษ์อนุญาตให้ อ๋อม เดินเข้าป่ากับ องครักษ์ สมหมาย <laughs> คุณลุงสมหมายนั่นเองนะคะคุณลุง ขออนุญาตเล่านิดนึงเนาะคุณลุงสมหมายเนี่ยเขา เขาไปขอผู้นำพงษ์ ให้มาเป็นองครักษ์อ๋อมนะ นะ แล้วตอนนี้ผู้นำพงษ์ก็อนุญาตแล้ว หลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ชมคลิปนั้นเลยอ๋อมก็เลยมาพูดนะ เออ แต่ไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวพรุ่ง อาจจะไปเจอลุงพรุ่งนี้หรือเปล่า ดูก่อนว่าพรุ่งนี้มีออเดอร์กล้วยม้วน หรือเปล่านะทุกคน บางวันก็เข้าป่าบางวันก็ไม่ได้เข้าป่าเนาะ วันไหนถ่าย ที่ไม่ได้ถ่ายที่ที่ป่าก็ฝาก พี เอฟ ซี ดูกันด้วยเนาะ ทุกคนช่วยอ๋อมตัดสินใจหน่อยนะ คอมเมนต์บอกอ๋อมหน่อยนะว่า เรื่องผู้นำพงกับเมียของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้ว คิดว่า เขาแก้ไขปัญหายังไงได้นะ แล้วอ๋อมเนี่ยมีทางออกไงไม่ ไม่ต้องมาเจอเขาก็ได้นะเดินไปทางไหนก็เจอ ป่าก็เหมือนโลกมันกลมเกินนะหรือเขารู้ก็ไม่รู้นะ จริงๆก็ไม่ได้ถามว่าอยากมาเจอไหมเนี่ยไม่ได้อยากมาเจอนะมันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะพี่ๆเหมือนกับคนอื่นๆบังเอิญเจอดวงฤดีพรรคพวกดวงฤดีเนี่ยอ๋อมก็เองก็บังเอิญนะมัน มันแปลกนะอืม ดวงมันสมพงกันเหมือนไอ้ผู้นำเก่าเนี้ยอ๋อมก็ไปเจอมันนะ เออ ไอ้ผู้นำคนเก่าไอ้ผู้นำสมิงอะนะ ช่วงที่อ๋อมเจอมันอ๋อมก็เจอมันบ่อยเหลือเกินนะ เกือบตุยเหมือนกันนะเจอมันอะ เฮ้ย ร้อนเลย อบอ้าวเลยทีนี้ ปวดกระบาล วันก่อนไปเจอเมียวันนี้มาเจอผัว เมียก็ร้องห่มร้องไห้ผัวก็ไม่ยอม ผัวไม่ยอมมีลูกเมียก็เค้นอยากมีลูกไม่รู้มีลูกแล้วหรือยัง เออ คนออมนั่งพักอยู่นะออมจะถึงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปอีกหน่อยก็ ก็ใกล้ถึงทางออกแล้วพี่พี่ ขึ้นไป ปีนขึ้นไปตรงเนี้ย เนี่ย ก็ถึงแล้ว คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะ เออ ให้พี่พี่ เอฟ ซี ช่วยเป็นหูเป็นตาเดินทางกลับบ้านกำลังเดินกลับแล้วเนาะว่าจะไม่เจออะไรแล้วนะ สุดท้ายเจอจริงๆดีที่เปิดคลิปไว้นะตอนแรกนะว่าจะถ่ายยาวๆ ถ่ายยาวๆตั้งแต่กลับมาจากทางโน้นแล้วแหละแต่ว่าปิดคลิปไว้ก่อนแล้วทีนี้กลัวเพราะตรงนั้นมันมีสมิงนะสุดท้ายไม่ได้เจอสมิงนะไปเจอผู้นำโอเคยังไงเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านเลยน่าจะไม่เจออะไรแล้วล่ะฝาก วี เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้ในการเดินทางกลับบ้านแล้วก็ทำคลิปต่อๆไปใครอยาก support แนะนำไม่กดข้ามโฆษณานะคะทุกคนก็ขอบคุณ วี เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะ ก็ในเรื่องการเตือนที่ไม่ให้เข้าป่านะก็เดี๋ยวขอพิจารณาไว้ก่อนนะเอาไว้มีโอกาสมีงานข้างนอกทำก็อาจจะไม่เข้าป่าก็ได้นะพี่ๆไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ